สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดความคิดเห็นแขก คำ ผกา-มะเดี่ยว ถึงดราม่าไพรวัลย์-น้าเน็ก กลายเป็นประเด็นใหญ่โตถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้สำหรับประเด็นดราม่าระหว่างไพรวัลย์-น้าเน็ก หลังจากที่ไพรวัลย์กล่าวลารายการก่อนลุกออกจากรายการนินทาประเทศไทย ขณะกำลังทำหน้าที่พิธีกรทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายล่าสุดมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลอดีตผู้กำกับมากความสามารถได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าดูคลิปแล้วไพรวัลย์ถูกน้าเน็กกดดันให้ออกกลางรายการผ่านการเอาคอมเมนต์มาอ่านต่อหน้าไม่ใช่ไพรวัลย์เดินออกอย่างที่สื่อชี้นำถ้าเราเป็นพิธีกรจะไม่ทำแบบนี้ปลอกูไม่ได้เป็นติ่งพอสอใดๆและในขณะที่แขก คำ ผกานักเขียนและพิธีกรชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นว่าวงการบันเทิงนั้นยากมันเป็นวงการที่มีคนพร้อมจะเลื่อยขาเก้าอี้รายการคุณเป็นวงการที่เต็มไปด้วยคนอยากฉวยโอกาสจากกระแสของคุณอย่างฉาบฉวยและอ้างว่าเขาชื่นชมคุณเป็นวงการที่เต็มไปด้วยผู้หวังดีประสงค์ร้ายเป็นวงการปากหวานก้นเปรี้ยวพร้อมสกัดดาวรุ่งถ้าได้โอกาสหลายคนเสียโอกาสเพราะโดนแรงยุหนุนส่งแบบผิดๆในนามของความหวังดีไหนจะพลังความเกลียดชังที่สามารถถาโถมใส่คุณจากทั่วสารทิศเพราะนี่ส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมเพราะนี่คือนาฏกรรมที่ผู้ชมก็คือนักแสดงบนเวทีเช่นกันจะอยู่รอดในวงการนี้อย่างสง่างามมีอย่างเดียวเท่านั้นคือต้องรู้จักตัวเองรู้จักในสิ่งที่ตัวเองต้องทำและซื่อสัตย์กับตัวเองให้ถึงที่สุดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ